สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็มาอยู่ในรายการ Akira Yamamoto เช่นเคย และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Ultimate Admiral Dreadnought กันอีกครั้งหนึ่ง โดยวันนี้เราก็มาอยู่กันในคำขอของคนทางบ้านอีกแล้วที่ผมจำได้ด้วยนะ ต้องเป็นที่ผมจำได้ด้วย ก็คือโปรเจกต์ เอช สี่สิบสี่ Class ซึ่งโปรเจกต์ H Class เราเคยสร้างมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นเป็น H Class เป็น เอช สี่สิบสอง ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ อยู่ในระดับปานกลางของตระกูลสายของเรือประจันบาน H Class ในขณะที่วันนี้ที่เราจะมาสร้างก็คือ เอช สี่สิบสี่ ซึ่งจะเป็นโครงการที่ ใหญ่ที่สุดที่ผมสามารถ ยืนยันและสามารถสร้างในเกมนี้ได้แล้ว เพราะว่า จริงๆมันมีคนขอ เอช สี่สิบห้า ด้วยแต่ผมสร้างไม่ได้ เพราะว่า ระวางขับน้ำมันสูงเกินไป อ่า ที่ผมศึกษามามันบอกว่า เอช สี่สิบห้า ระวางขับน้ำมัน เจ็ดแสน อะซึ่ง ซึ่งผมสร้างไม่ได้หรอก <laughs> ผมบอกตรงๆเลยนะระวางขับน้ำ เจ็ดแสน สำหรับเกมนี้นี่ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ก็เลยได้มากสุดก็ได้ได้แค่ เอช สี่สิบสี่ เพราะว่าระวางขับน้ำสูงสุดที่เกมนี้สร้างได้คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ตัน ดังนั้นคำขอในอนาคตถ้าเป็นไปได้ อย่าให้เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันนะฮะโอเคในส่วนของข้อมูล H Class เราก็รู้ๆกันอยู่แล้ว เพราะเราก็เคยอธิบายมาก่อนแล้วก็คือ H Class ก็เป็นหนึ่งในตระกูลเรือประจันบานของอ่าจักรวรรดิที่สามนาซีเยอรมนีนั่นแหละที่เขาอยากจะสร้างในช่วงปลายปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ จนถึงช่วงต้น หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ซึ่งจะมีดีไซน์คล้ายๆกันกับบิสมาร์กแต่ว่าโปรเจกต์ส่วนใหญ่ถูกยกเลิกไปทั้งหมด เพราะว่าอ่า พูดตรงๆเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าทำไมมันถึงโดนยกเลิกกันนะ เพราะว่าถ้าผมเป็นแอลเบิร์ตสเปียร์ผมก็ไม่อนุญาตให้สร้างเรือตระกูลพวกนี้หรอกนะฮะ แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจอ่าอุตสาหกรรม แล้วก็ทรัพยากรด้วยเพราะว่าอ่าครีกมารีนหรือกองทัพเรือของเยอรมัน ไม่เป็นที่น่าสนใจมากพอสำหรับในสายตาของท่านผู้นำสูงสุด เพราะเขาอยากจะสนใจที่พัฒนากองทัพบกกับอากาศซะมากกว่ากองทัพเรือก็เลยกลายเป็น อารมณ์เหมือนกับลูกเมียน้อยอ่ะ <laughs> เพราะว่ากองทัพเรือของเยอรมันไม่มีการแบบแทบไม่มีการได้รับสนับสนุนเลยอ่ะ ก็คือแทบจะตามมีตามเกิดทรัพยากรส่วนใหญ่ก็ ก็ค่อนข้างน้อยที่เป็นประโยชน์มากสุดก็ยูโบ๊ทซึ่งนั่นเป็นหนึ่งในไม่กี่สิ่งที่อดอล์ฟฮิตเลอร์อนุญาตให้ก่อสร้างได้ ในส่วนของ เอช สี่สิบสี่ ถูกยกเลิกในสมัยของแอลเบิร์ตสเปียร์ช่วงประมาณ หนึ่งเก้าสี่สอง เพราะว่า เขาบอกว่ามันสิ้นเปลืองทรัพยากรจนมากเกินไป ซึ่งผมก็พอเข้าใจอยู่เพราะว่า เอช สี่สิบสี่ เป็นรุ่นที่ขยายมาจาก เอช สี่สิบสอง เกือบเกือบเกือบเท่าตัวหนึ่งเลยก็คือนอกจากมีเกราะแล้วก็ยังติดปืนที่ใหญ่กว่าอีกก็เป็นปืนขนาด ยี่สิบ อินช์ก็คือ ห้าสิบจุดแปด เซน ซึ่งใหญ่กว่าที่ญี่ปุ่นกับอเมริกันยังเคยคิดจะติดตั้งด้วยซ้ำไป ก็เลยกลายเป็นพูดตรงๆมันก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบมันเป็นอาวุธที่แบบ Wonderful ก็คือมาสุดยอดอาวุธอะไรอย่างนี้เนี่ยแหละก็เลยไม่ได้สร้างซึ่งข้อมูลผมก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดมากเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างหายากแต่ที่รู้ก็คือ เคยมีโปรเจกต์แล้วก็โดน Albert Speer ยกเลิกไปซึ่งนั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถพูดได้ในกรณีของ เอช สี่สิบสี่ นะฮะ แต่ข้อมูลที่ผมรู้ก็คือข้อมูลจำเพาะโดยทั่วไปของเรือตระกูล เอช สี่สิบสี่ เท่าที่ผมรู้มาแบบที่ยืนยันได้นะฮะก็จะมีระวางขับน้ำน่าจะประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ตัน อาจจะบวกลบประมาณ ห้าพัน หรือไม่ก็ หนึ่งหมื่น ละกันความยาวที่ผมหามาข้อมูลใกล้เคียงที่สุดส่วนใหญ่จะบอกว่าจะมีความยาว สามร้อยสี่สิบห้า เมตรนี่เป็นข้อมูลที่หลายๆแหล่งเขายืนยันกันนะฮะ แล้วก็จะมีความกว้างของเรือประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เมตร แล้วก็จะมีระยะกินน้ำลึก สิบสองจุดเจ็ด เมตร ปืนหลักจะเป็นปืนหลักขนาด ห้าสิบจุดแปด เซนหรือ ยี่สิบ นิ้วทั้งหมด แปด แปด กระบอกก็น่าจะเป็นแท่นคู่ทั้งหมด สี่ แท่น แล้วก็จะมีปืนรองด้วยซึ่งปืนรอง พูดตรงๆผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่า หลายๆแหล่งเขาบอกว่าจะเป็นปืนรองขนาด สิบห้า เซนแต่ผมไม่รู้ว่า จะมีกี่กระบอกดังนั้นผมก็จะมั่วซั่วหน่อยละกันนะฮะแล้วก็จะมี สิบจุดห้า เซนซึ่งเป็นปืนปตอเหมือนกันซึ่งผมก็จะบอกข้อมูลบนหน้าจอนี้เลย ในคลิปวิดีโอนี้นั่นแหละก็ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีกี่กระบอกแต่ว่า บางแหล่งก็บอกว่า สิบหก บางแหล่งก็บอกว่า ยี่สิบสี่ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าจะมีเท่าไหร่ ในส่วนของปตอปืนปตอจะเป็นปืนขนาด สามจุดเจ็ด เซนแล้วก็ สอง เซนแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะติดเยอะขนาดไหนผมรู้แค่ว่า สามจุดเจ็ด เซนเป็นแท่นคู่แล้วก็ปืนสองเซนจะเป็นแท่น อ่าแท่นสี่อันนั้นคือทั้งหมดที่ผมรู้ ส่วนสุดท้ายก็คือตอร์ปิโดตอร์ปิโดจะเป็นตอร์ปิโดขนาด ห้าสิบสามจุดสาม เซนหรือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วอ่าไม่ทราบจำนวนท่อแต่เขาบอกกันว่าน่าจะมีสักหกท่อก็คือฝั่งละสาม นั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วที่ผมรู้สำหรับ H Class ของ เอช สี่สิบสี่ เพราะว่าข้อมูลมันน้อยจริงๆ ดังนั้นในการสร้างครั้งนี้ก็จะค่อนข้างอ่า ค่อนข้างสุ่มหน่อยๆละกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะติดอะไรเท่าไหร่อ่ะนะ แต่เนื่องจากเรือมันค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเราคิดว่าเราก็น่าจะติด ของที่ทันสมัยที่สุดให้กับเรือลำนี้ได้นะ ก็ติดอย่างนี้เข้าไป แค่เห็นก็รู้สึกว่าหนักแล้วอะเพราะว่า แค่นี้ก็หกสิบสองแล้วอะ อ่าปืนหลักข้อมูลมันบอกว่าเป็นยี่สิบนิ้วน่าจะเป็นแท่นคู่ผมไม่คิดว่าเยอรมันจะมีความสามารถมากพอที่ติดแท่นสี่หรือแท่นสามได้ดังนั้นเราก็จะใช้แท่นคู่ละกัน เพราะมันมีแค่แปดกระบอกด้วยก็จะเป็นสอง สี่ หก แปด อ่าน้ำหนักไปด้านหลังเอ้ยน้ำหนักมัน น้ำหนักไปด้านหลังแฮะเดี๋ยวผมย้ายย้ายน้ำหนักแป๊บนึง โอเค ค่อยตรงกลางขึ้นมาหน่อย แล้วก็โอเค ทอยสปอร์ป่องควันอ่าผมไม่มั่นใจแต่ว่าเกมนี้มันติดได้แค่ป่องเดียวก็จะป่องเดียวนั่นแหละนะ แล้วก็ปืนลอง อ่าเราจะมีปืนลองขนาด สิบห้า สิบห้าเซนคือ ห้าจุดเก้า นิ้วมันเป็นมันบอกว่าเป็นสิบสองกระบอกดังนั้นก็น่าจะเป็นรุ่นแท่นขี้หรือเปล่านะ ก็สาม หก เก้า สิบสองไงสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีแท่น สิบจุดห้า ด้วยเดี๋ยวเราสลับจุดวางดีกว่า เราวางแท่นคีย์ไว้ด้านล่างเอาละกันสอง สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง อ่าปืนตรงนี้วางไม่ดีพอ ตรงนี้เอาก็ได้ แล้วก็ สิบจุดห้า เซน สิบจุดห้า เซนคือ สี่จุดหนึ่ง นิ้วมีสิบหกกระบอก อ่าสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง หก หรือว่าสาม โอเค สิบจุดห้า เซน สี่จุดหนึ่ง นิ้วอ่าแท่นคู่สิบหกกระบอกก็จะเป็นอ่าสิบหกคูณสิบหกหารสอง มีทั้งหมดแปดกระบอกก็สอง สี่ หก แปด อ่า แปด สิบ สิบสอง อ่า ผมกำลังนึกอยู่ว่าจะติดตรงไหนดี เรา ติดตรงนี้ได้ไหม สิบสี่โอเคแล้วก็สิบหกอ่ะ แล้วก็ จะมีปืนปตอ สามจุดเจ็ดอ่า สามจุดเจ็ด เป็น หนึ่งจุดห้า อินแล้วก็ อ่าไอตัวไอตัวสองเซนที่ผมจะไม่ติดละกันเพราะว่ามันเล็กเกินไปเกมมันปรับไม่ได้ ดังนั้นก็จะเป็น สามจุดเจ็ด เซนละกันมันมี สามจุดเจ็ด เซนหรือ หนึ่งจุดห้า นิ้วมันจะมีทั้งหมดยี่สิบแปดกระบอกก็ผมก็ขอขอผมขอคิดก่อนนะ สิบสี่กระบอกหรือเปล่านะแท่นคู่สิบสี่กระบอกมั้งผมไม่มั่นใจอ่ะ ถ้าสมมุติก็สอง ติดต่อไม่ได้ด้วยนะมันหมด <laughs> มันไม่มีที่ให้ติดจริงๆอ่ะ ที่จริงไม่ติดก็ได้มั้งไม่ติดดีกว่า มันไม่ค่อยมีที่ให้ติดอ่ะผมขอข้ามดีกว่าก็ ก็เท่านี้แล้วก็ เก้าหมื่นห้าพัน ตันแล้วแต่เดี๋ยวยังมีเสริมอีก กองทัพเรือเอาสักห้าสิบแล้วกันเทรนห้าสิบ ที่ ที่เหลือนี่คือต้อง เดาแบบมั่วๆแล้วนะเพราะว่า ข้อมูลไม่มีเลยอะแค่รู้ว่าแค่รู้ว่ามันใหญ่กว่าเดิมอะ อ่าผมรู้มันทำความเร็วได้แค่ยี่สิบสี่เขาบอกกันว่าได้ยี่สิบสี่น็อตแล้วก็จะปรับความเร็วยี่สิบสี่น็อต อ่า น่าจะอันนี้มั้งเกราะ modern สุดก็ได้มั้ง ดีฟรอดอ่า citadel สูงสุดอ่า triple hull อะไรก็ได้ อ่า anti tor เดี๋ยวต้องติดตอร์ปิโดด้วยนี่นานะอ่าตอร์ปิโดแท่นสามสองแท่น ที่จริงมันน่าจะติดอยู่ตรงกลางนะตามความรู้สึกผมมันคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงกลางนะแต่ ติดไม่ได้ไงไม่มีช่องติดตรงนี้ได้กับติดตรงนี้ได้ แต่ถ้าติดตรงนี้ปืนมันก็ อืม อ่ามุมปืนมันจะแย่ถ้าตรงนี้ล่ะ เออตรงนั้นก็ได้ไม่มีปัญหา กระสุนอ่า standard ก็ได้ กระสุน อ่า เอช อี ซี อี ก็ได้แล้วก็ เอ พี อืม อ่า cap ballistic ก็ได้อ่ะ ก็อ่ากระสุนผม triple base ก็ได้ ที เอ็น ที เอากระสุน ที เอ็น ที สองก็ได้มั้งผมไม่รู้อ่ะ อ่าป้อมปืนเนี่ยจะ electronic hydro เอารุ่นสุดท้ายเลยก็ได้ ตอร์ปิโดตอร์ปิโดปกติแท่นยี่สิบเอ็ดนิ้ว ตอร์ปิโดเยอรมันมันใช้จริงๆมันใช้ออกซิเจนนะแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ดิตอร์ปิโดเยอรมันไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ออกซิเจนนะนะของญี่ปุ่น เยอรมันมันจะเป็นตอร์ปิโดแบบ ที่มันหายากๆอะอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่านะ อ่าหรือเปล่านะโหแต่โอกาสตอร์ปิโดดัตนี่อย่างเยอะเลยโอกาสตอร์ปิโดดัตคือตอร์ปิโดมันด้านยิงแล้วชนแต่ไม่เป็นอะไรนั่นแหละพูดง่ายๆไม่เป็นไร กระสุนธรรมดา เรดาร์เยอรมันเรดาร์ดีอ่ามันก็ไม่ได้ดีเดย์อ่ะ gen สามก็ได้อ่ะ advance ไม่มีหรอกแล้วก็ อืม มีให้เลือกสองแบบซึ่งผมไม่รู้เลยนะว่า ชีวิตจริงมันใช้แบบไหนแต่ผมจะเอาแบบแบบดีเลยก็ได้เอาแบบดีเลยละกันจังหวะเนี้ย เกราะไม่ทราบเลยนะ ผมไม่ทราบเกราะของมันด้วยผมรู้แค่ว่า เกราะมันดีกว่ารุ่นสี่สองอ่ะแต่ไม่รู้ว่าดีขนาดไหนอ่ะ ช่างมันนะไม่แก้ก็ได้ไม่แก้เกราะละกันขี้เกียจแก้ อ่าชาร์ปปรับปรุงก็ได้เครื่องยนต์ อ่า ดีเซลก็ได้อ่ะเครื่องยนต์เครื่องยนต์อีกละกูไม่รู้เครื่องยนต์อีกต่างหาก ดีเซลถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าเครื่องยนต์เยอรมันส่วนใหญ่มันจะใช้ดีเซล ออยออยหนึ่งก็ได้ อ่ามีอะไรอีกเอ่ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะติดอะไรดีอีก แบตเตอรี่ anti-flash มัน มันคือ advance เอาไว้สำหรับป้องกันป้อมปืนนั่นแหละ ติดก็ได้อะนี่รุ่นดีสุดเลยนะเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักระวางขับน้ำมันเยอะมากเลยอ่ะกูเสริมเข้าไปอีกอะ bulkhead นี่อย่างหนาเลย bulkhead กูเนี่ย อ่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ปืน เดี๋ยวผมแก้ปืนก่อนละกัน เพราะว่า ตัวของกันคาลิเบอร์ เราต้องปรับขนาดซะหน่อย ก็ จะมีรุ่น ห้าจุดเก้า ขยายขนาดปืนมานิดหน่อย ส่วนไอ้ สี่จุดศูนย์ ไม่เป็นไร สี่จุดศูนย์ ไปก็ได้ มันก็ใกล้เคียงกับ สามจุดเจ็ด นั่นแหละ ขี้เกียจแก้นั่นแหละนะ พูดง่ายๆ <laughs> เราขยายเพิ่มความยาวขนาดปืนจะดีไหมนะ ถ้าเพิ่มความยาวขนาดปืนมันจะส่งผลปืนเพราะว่าปืนยิ่งยาวมันยิ่งยิงไกลแล้วมันกระสุนเร็วด้วย แถมยังเจาะเยอะอีกต่างหาก เสริมหน่อยก็ได้ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรต้องแก้แล้วละมั้ง เพราะว่า ผมไม่คิดว่าจะมีอะไรต้องแก้แล้ว ไอ้ steering นี่ไม่รู้เนี่ยนะว่าต้องใช้แบบไหนอ่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ด้วย เอาแบบนี้ก็ได้ ไฮดรอลิกก็ได้ hydraulic steering ระวังขับน้ำ อ่า แสนสอง ใกล้เคียงมากเลย ใกล้เคียงกับแสน ใกล้เคียงกับระวังขับน้ำปกติด้วยนะ ระวังขับน้ำปกติมัน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรต้องแก้แล้วแหละ คิดว่านี่คือที่สุดแล้วของ อ่า เอช สี่สิบสี่ ก็เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถสร้างได้ในเกมนี้แล้ว เป็นรองจากญี่ปุ่น เพราะว่าในเกมนี้รู้สึกญี่ปุ่นจะระวังขับน้ำได้มากสุดก็ แสน มากกว่าแสนห้านิดหน่อย แต่ว่า สำหรับเกมนี้ตอนนี้นี่คือระวังขับน้ำ นี่คือใหญ่สุดที่ผมเคยสร้างมาแล้วนะ ระวังขับน้ำอ่ะ ก็คือแสนสาม เพราะว่าใหญ่สุดเมื่อก่อนหน้านั้น ผมยังไม่สามารถปรับบีมกับระยะกินน้ำลึกได้ มันก็เลยได้มากสุดแค่แสนนิดๆ ก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะโอเคแล้ว ไม่น่าจะแพ้บอทมั้งนะ ปกติมันจะแพ้บอทเสมอเลย แต่คิดว่าครั้งนี้ไม่น่าจะแพ้ ไม่น่าจะแพ้ง่ายๆ คิดว่านะ อ่ะโอเค อ่า <laughs> โอ้โห เห็นขนาดแล้วแบบ โคตรยิ่งใหญ่ <laughs> คือ ในภาพที่เห็นน่ะ มันเหมือนกับ อังกฤษเนี่ย คือรู้เลยในภาพเนี่ย ควีนอลิซาเบธแน่นอนอ่ะ แล้วมาเจอกับ เอช สี่สิบสี่ อ่ะ คือในชีวิตจริง ควีนอลิซาเบธไม่มีทางชนะ เอช สี่สิบสี่ ได้นะเออ เพราะเราก็รู้ๆกันอยู่อ่ะนะ อ่า ลดความเร็ว full speed ahead ใช้ flank แล้วมัน มัน มันใช้ไงก็ไม่รู้ ใช้ flank แล้วมันชอบไม่แม่น อ่า ความแม่นยำเราศูนย์ ศูนย์เหรอ ทำไมความแม่นยำเรามันศูนย์ได้นะ โอเคยี่สิบสามละ โอ้ย โอ้ปืนเรามันอยู่อย่างช้าเลยอะ เวลายิงแล้วความแม่นยำมันลดกลายเป็นศูนย์เนี่ยนะเมื่อตะกี้ผมเห็นอยู่และไม่ใกล้เคียงเลยนะ ไม่ใกล้เคียงกับการโอกาสยิงโดนเขาเลยอะ เอาจริงๆก็พอเข้าใจแล้วว่าเพราะอะไรอะนะในเมื่อเราแบบ เรายิงได้หมาขนาดเนี้ย โดนนัดหนึ่งมันแรงนะแต่แบบ เราไม่แม่นเลยอ่ะไม่แม่นเลย ผมลองเปลี่ยนเป็น เอช อี ดูดูว่ามันทำอะไรหรือเปล่า Potential Flame Main Gun Tower ไฟไหม้อ่าฮะ โอกาสเขายิงแม่นเยอะจังเลยนะเทียบกับโอกาสยิงของเราไม่ค่อยแม่นนะซะเลย โอกาสยิงเราโดนยี่สิบห้าเขา เขาเจ็ดสิบอะ หรือเปล่านะเมื่อกี้เหมือนจะเจ็ดสิบนะ อู้โคตรแรงพันหนึ่งอันนี้ดีอันนี้ดี แต่ว่าแบบ เราไม่ค่อยแม่นเลยอะเรือเราอะเวลานี่ยิงเขาแบบเจ็ดสิบเลยอะและตอนเรายิงนี่แบบ เราด้วยเราด้วยสี่สิบอะนี่ขนาดว่าใกล้ขนาดนี้แล้วนะสิบหกกิโลอะ แต่ตรงๆชีวิตจริงมันก็ไม่ใช่ว่าจะยิงแม่นขนาดนั้นหรอกเรือพวกเนี้ย เอาตรงๆนั้นเราเป็นถึงขั้น super battleship นะ เอช สี่สี่ คือ super battleship นะ ไม่น่าจะแพ้ไอ้ Queen Elizabeth อย่างนั้นได้หรอกมั้ง โอ้ ตอนนี้ Queen Elizabeth นี่คือโดนหนักเหมือนกันนะผมเรียกว่า Queen Elizabeth แต่จริงๆดีไซน์มันไม่ใช่เลยนะ <laughs> ผมเพิ่งมาสังเกตดูว่าดีไซน์มันไม่ใช่ Queen Elizabeth เลย แต่เมื่อถึงราคาตอนซ่อมนี่ก็ไม่ไหวนะเนี่ยนะ อืม เรือเขาแดงทั้งลำแล้วอ่ะ โอเคอ่าเรือของเขาจมเพราะว่าน้ำท่วมเรือ <laughs> อุดรอยรั่วไม่ทันนั่นแหละพูดง่ายๆอือฮึ เรือเราใช้ราคาสร้าง หนึ่งพัน ล้านเลยอะเรือของเขานี่สี่แสนล้านอะ <laughs> แถมสร้างนานกว่าด้วย แต่ว่าปืนเขาเล็กกว่า ปืนเราใหญ่กว่าเยอะเลย โอเคฮะ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปวิดีโอ H สี่สิบสี่ สำหรับวันนี้ก็ ที่จริงทางนี้ยังมีคำขออีกเยอะเลย แต่ว่า หลายๆคำขอมาค่อนข้างกำกวมนิดหน่อย ก็เลยผมก็เลยไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี ผมยินดีรับคำขอของคนสร้างนะ แต่เป็นไปได้อยากให้บอกแบบ ให้บอกชาติด้วยว่าอยากเห็นผมสร้างเรือ ที่คุณอยากให้ผมสร้างอ่ะ แต่อย่างน้อยอยากให้บอกด้วยว่าอยากให้สร้างของชาติอะไร เพราะว่า แต่ละแต่ละชาติมันมีความสามารถไม่เหมือนกันนะในเกมนี้ดีไซน์มันก็จะไม่เหมือนกันด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ช่วยกันบอกด้วยว่าแบบอยากให้สร้างชาติอะไรแล้วก็สร้างแบบไหน ผมยินดีรับคำขอเสมอนะฮะ แต่ว่าสำหรับวิดีโอวันนี้ก็ขอพรก่อนละกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ